เพื่อนๆเห็นไหมครับบินไปบินมา ที่นี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนบนท้องฟ้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือ นกนางแอ่นนะครับ เพื่อนๆรู้จักนกนางแอ่นไหมนะที่เขาไปทำรังนกกินนะครับรังนกนางแอ่นนี่นะครับนี่แหละครับ อีสานนี่นะครับ มีนกนางแอ่นเป็นนกอพยพเพื่อนๆดูสิครับ เต็มท้องฟ้าไปหมดเลย เคยเห็นนะครับเพื่อนๆที่ น่าจะจำไม่ผิดจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมครับเนาะเขาทำคอนโดนกนางแอ่นอยู่นะครับก็จะได้เก็บรังนกขายอยู่นะกิโลละเป็นหมื่นนะครับนี่รังนกนางแอ่น นี่ครับเต็มไปหมดเลย
เป็นหมื่น
เขาบินกินแมลงเหรอครับ นกนางแอ่นภาคอีสาน เพื่อนๆนี่ครับเต็มบ้านเราเลยหรือเราจะทำคอนโดนกดีครับ ว้าวเยอะมาก
มันก็ไม่เสียหายนะที่ทำเป็นหมื่นได้
โอ้ได้เป็นแสนแล้วหรอ
โอเคแล้ว แบ่งด้วยนะ แบ่งสัก10,000พอ
นี่ครับ พาเพื่อนๆมาดูธรรมชาตินกอพยพนะครับนกที่สร้างมูลค่า หลายบาทนะครับเนาะนกนางแอ่นภาคอีสานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่นี่นางรองบุรีรัมย์กับฝูงนกนางแอ่นครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน
บินเลย
กับธรรมชาติสวยๆกับฝูงนกอพยพนะครับน่าจะมากินแมลงแหละบินวนอยู่แถวนี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ